ในกรณีระยะเวลาที่ยังอยู่ในพิการพิจารณาแล้วยังไม่ทราบผลนะคะ แล้วเรามีความจำเป็นจะต้องใช้เล่มพาสปอร์ตเพื่อที่จะเดินทางไปไม่ว่าจะทำงานหรือท่องเที่ยวอะไรก็ตามแต่นะคะ เราสามารถยืมเล่มได้ค่ะ ถามว่าขั้นตอนต้องทำยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หญิงจะมาแชร์ประสบการณ์การยืมเล่มพาสปอร์ตจากสถานทูต กรณีที่คุณกำลังยื่นวีซ่าอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็เล่มพาสปอร์ตเนี่ยอยู่ที่สถานทูตหรืออยู่ในขั้นตอนการพิจารณาขอวีซ่า แล้วมีความจำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ คุณต้องทำยังไง อ่า อันนี้อันนี้ของหญิงจะมาแชร์ในเรื่องของการยืมเล่มจาก บี แอล เอส Service นะคะ ซึ่งพอดีว่าหญิงมียื่นขอวีซ่าสเปนไปนะ แล้วก็มีทริปที่จะต้องไปเวียดนาม คือจริงๆ plan ไปแล้วแหละ เพราะปกติแล้วหญิงก็เคยยื่นมาแล้วสามครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่สี่นะคะ แล้วก็มองว่าเออมันคงใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าที่ผ่านมาใช้เวลาไม่นานจริงๆ แต่รอบเนี้ยคือประมาณสักกี่วันแล้วอะประมาณเกือบสิบวันแล้ว ก็คือยังไม่ทราบผลนะคะ แล้วมีความจำเป็นจะต้องไปเวียดนาม เราก็มีความกังวลว่า เฮ้ยผลยังไม่ออกสักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องทำการยืมนะคะ ทีนี้ขั้นตอนการยืมเล่มต้องทำยังไง ไปค่ะ เดี๋ยวไปกับหญิงมาเล่าให้ฟังนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ขั้นตอนการยืมเล่มพาสปอร์ต ยืมเล่มก็คือยืมเล่มพาสปอร์ตเรานี่แหละ ของเราเองนี่แหละ แต่เราต้องยืม เพราะว่าเราต้องทำการยื่นวีซ่า กรณียื่นวีซ่าสเปนนะคะ นี่หญิงมาแชร์ของสเปน เราต้องส่งเล่มให้กับทาง บี แอล เอส Service แล้วทาง บี แอล เอส Service เขาก็ต้องส่งเล่มไปที่สถานทูตนะคะ เพื่ออยู่ในขั้นตอนการพิจารณา ในกรณีระยะเวลาที่ยังอยู่ในพิการพิจารณาแล้วยังไม่ทราบผลนะคะ แล้วเรามีความจำเป็นจะต้องใช้เล่มพาสปอร์ตเพื่อที่จะเดินทางไปไม่ว่าจะทำงานหรือท่องเที่ยวอะไรก็ตามแต่นะคะ เราสามารถยืมเล่มได้ค่ะ ถามว่าขั้นตอนต้องทำยังไงนะคะ เอาเป็นว่า บี แอล เอส สเปน หญิงขอแชร์จริงๆ คือโทรติดยากมากนะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรหญิงจะทิ้งไว้ให้ หญิงก็เลยทำการอีเมล ซึ่งหญิงอีเมลไปสองที่เลยนะ อีเมลไปทั้งสถานทูต แล้วก็อีเมลไปทั้ง บี แอล เอส Service นะคะ อันดับแรกหญิงอีเมลไปสถานทูตเลย สถานทูตกลับมา อีเมลตีกลับมานะคะว่าให้ติดต่อ บี แอล เอส แล้วหญิงก็เลยส่งอีเมลไปที่ บี แอล เอส นะคะ ในช่วงที่ บี แอล เอส ได้อีเมลหญิง หญิงก็โทรติดพอดี หญิงใช้เวลาโทรติดต่อสองวัน คือแบบโทรไปแล้วจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นระบบออนไลน์อะค่ะ คือไม่มีคนรับสายเลย เออ คือกว่าจะแบบติดต่อได้คือยากมาก เขาก็เลยจะ อ้าว คุณ Somying เหรอคะ อะไรเงี้ย กำลังเพิ่งเปิดอีเมลพอดีเลยค่ะ ได้รับอีเมลแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งอีเมลกลับมาว่าจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ อีเมลที่ได้รับนะคะ เขาก็แจ้งมาว่าก็จะมีในเรื่องของเหตุผลของเราว่าเหตุผลของเราเนี่ยคือ จะยืมวีซ่าไปทำอะไร ซึ่งหญิงก็แจ้งว่ามีการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ เขาก็จะขอตั๋วเครื่องบิน สำหรับทริปที่เราใช้ในการ ยืมเล่มมาออกมานะคะ ก็คือตั๋วเครื่องบินทั้งไปและกลับนะคะ วันที่จะมารับเล่มยืมเล่มอะค่ะ จะมารับวันไหน และจะส่งคืนวันไหน นะคะ ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้ นะคะ ซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่หญิงคิดว่าจะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ เพราะว่าการยืมเล่ม คนที่จะยืมเล่มพาสปอร์ตออกมากรณีที่เรากำลังยื่นวีซ่าอยู่ ก็น่าจะต้องใช้เล่มพาสปอร์ตเพื่อเดินทางถูกต้องไหมคะ เอกสารก็น่าจะขอเหมือนกันเนาะ ก็คือตั๋วเครื่องบินที่คุณ ในทริปที่คุณต้องยืมออกมา อย่างหญิงยืมไป เวียดนาม เพราะหญิงก็ต้องต้องบินไปเวียดนามนะคะ ก็ ส่งตั๋วเครื่องบินทั้งไปและกลับให้เขา แล้วก็แจ้งวันให้เขาว่าจะไปรับเล่มวันไหน คือหญิงบินวันที่เก้านะคะ หญิงก็แจ้งว่าหญิงจะไปรับเล่มวันที่แปด แล้วหญิงบินกลับมาประเทศไทยวันที่สิบสาม หญิงก็แจ้งเขาว่าหญิงจะส่งกลับวันที่สิบสี่ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แจ้งเขาไปตามนั้น พอถึงเวลาปุ๊บ เขาก็โทรกลับมา แล้วก็ส่งอีเมลกลับมาด้วยนะคะว่า เอส เอ็ม เอส ว่าเล่มตอนนี้อยู่ที่ บี แอล เอส แล้วคุณไปติดต่อรับได้นะคะ แล้วก็มีเจ้าที่โทรมาแจ้งด้วย ซึ่งของ บี แอล เอส Service สเปนนะคะ เขาจะคิดค่าบริการยืมเล่มอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท ซึ่งค่าบริการหญิงต้องบอกว่าแต่ละ แต่ละเขาเรียกว่าอะไรนะ ศูนย์บริการนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น วี เอฟ เอฟ ของ อังกฤษหรือของอะไรก็ตาม แต่อันนี้ยืมเล่มได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็คืออ่ามีค่าบริการ เนเธอร์แลนด์ก็มีค่าบริการ สวิตเซอร์แลนด์ก็มีค่าบริการ หรือเชงเก้นในกลุ่มเชงเก้นประเทศอื่นก็มีค่าบริการเช่นกัน แต่ว่าค่าบริการนั้นจะ อาจจะไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ต้องติดต่อกับ ศูนย์รับบริการที่เขารับทำวีซ่านะคะ ศูนย์บริการรับทำวีซ่า ไม่ว่าจะเป็น วี เอฟ เอฟ หรือว่าเป็น บี แอล เอส ก็ตามแต่นะคะ ก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศ ในขณะที่เล่มพาสปอร์ตอยู่ที่สถานทูตหรืออยู่ในขั้นตอนการขอวีซ่าอยู่เราต้องทำยังไง หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะคะ หลายๆคน ก่อนจะจากกันฝากกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะคะ กดแชร์ คอมเมนต์ มาบอกด้วยว่าคลิปวิดีโอเป็นยังไง ถ้ายังไงเดี๋ยวหญิงจะทิ้งลิงก์นะคะ แล้วก็อีเมลนะคะที่ของ บี แอล เอส สเปนให้ อีเมลของสถานทูตสเปนให้ แล้วก็เบอร์โทรของการติดต่อของ บี แอล เอส สเปนให้นะคะ ใต้ข้อความใต้วิดีโอนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ